สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการหุ้มฝาครอบโลโก้ของ Giorno หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ให้เพื่อนๆชมนะครับ โดยชิ้นงานชิ้นนี้นะครับผมจะใช้เป็นผ้าคาร์บอนแท้ลายสองในการหุ้มนะครับ โอเคครับวิธีการทำจะเป็นยังไงเราก็ไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ เริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนำงานดิบไปทำการขัดกระดาษทรายเปิดผิวก่อนนะครับ โดยใช้กระดาษทรายเบอร์แปดสิบ ให้เพื่อนๆใช้วิธีการขัดน้ำนะครับ เมื่อขัดเปิดผิวเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นกาวได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมกับบอลแล้ว ยี่สิบ กรัม บวกกับตัวเร่งแข็งอีก สองถึงสาม หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นกาวนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆทำการทาบางๆนะครับ โดยเน้นทาไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เมื่อทาตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จแล้วเพื่อนๆค่อยขึ้นไปทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้ทำการทิ้งชิ้นงานไว้อีก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้ผมก็ได้ทำการทิ้งชิ้นงานไว้ครบ สี่สิบ นาทีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการเช็คเรซินนะครับ ถ้าเรซินยังมีความเหนียวแต่ไม่ติดนิ้วก็แสดงว่าพร้อมเป็นกาว เพื่อนๆสามารถหุ้มผ้าคาร์บอนได้เลยนะครับ โดยผ้าคาร์บอนที่ผมใช้หุ้มชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นผ้าคาร์บอนแท้ลายสองขนาด ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ในการหุ้มผ้าคาร์บอนนะครับ เริ่มต้นก็ให้เพื่อนทำการวางผ้าไปที่กึ่งกลางชิ้นงานก่อนนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ก็ทำการกดตรงบริเวณส่วนที่ลึกที่สุดลงไปนะครับ ก็คือตรงบริเวณช่องใส่โลโก้นะครับ เพื่อนๆนะครับทำการไล่กดผ้าตรงบริเวณขอบด้านในเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ค่อยๆไล่ผ้าที่เหลือนะครับออกมาหุ้มด้านนอกให้รอบได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการหุ้มผ้าคาร์บอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนทำการแปะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานให้รอบทั้งหมดได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการแปะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนทำการตัดผ้าส่วนเกินตามแนวกระดาษกาวที่เพื่อนๆได้แปะไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการตัดผ้าส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนทำการทาเรซินชั้นที่หนึ่งต่อได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมกับวอลแล้ว ยี่สิบ กรัม บวกกับตัวเร่งแข็งอีก สองถึงสาม หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นที่หนึ่งก็จะใช้หลักการเดียวกับการทาชั้นกาวเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนทำการทาบางๆ โดยเน้นทาไปที่บริเวณขอบชิ้นงานก่อนนะครับ เมื่อทาตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ขึ้นไปทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ เพื่อนๆทาเรซินชั้นที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนนี้ผมก็ทิ้งชิ้นงานไว้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้เรซินแห้งสนิทนะครับ ก็ในระหว่างที่ผมกำลังรอให้ชั้นที่หนึ่งแห้งนะครับ ผมก็นำแผ่นพลาสติกมาทำการคลุมตรงบริเวณผิวงานนะครับ แล้วก็ทำการกดนะครับ เพื่อให้ผ้าคาร์บอนแนบสนิทกับชิ้นงานมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเรซินแห้งสนิทนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถแกะแผ่นพลาสติกออกง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆแกะแผ่นพลาสติกออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนทำการกรีดผ้าส่วนเกินตรงบริเวณกลางชิ้นงานออกนะครับ ก็เหตุผลที่เราต้องกรีดผ้าส่วนเกินตรงบริเวณนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวเรซินนะครับไหลเข้ามากองรวมกันนะครับ ระหว่างที่เรากำลังทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่แปดนะครับ โอเคครับ ก็ให้เพื่อนนำคัตเตอร์นะครับมาทำการกรีดผ้าส่วนเกินออกได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนสังเกตนะครับจะเห็นได้ว่าตรงบริเวณขอบงานจะมีชายผ้าเหลืออีกเล็กน้อยนะครับ ผมจะไม่กรีดผ้าให้ติดกับขอบงานนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการกรีดผ้าส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่แปดต่อได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมคาร์บอนแล้วยี่สิบกรัมบวกกับโมโนสไตรีนสองกรัมบวกกับตัวเร่งแข็งอีกสองหยดนะครับในการทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่แปดเพื่อนๆสามารถทาแบบหนาได้เลยนะครับโดยแต่ละชั้นนะครับให้เพื่อนๆเว้นระยะห่างในการทาชั้นละหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการทาแบบนี้เหมือนเดิมวนไปให้ครบแปดชั้นเมื่อครบถึงชั้นที่แปดเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันชั้นที่แปดเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการทาเรซินครบแปดชั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการแกะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานออกทั้งหมดได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการแกะกระดาษกาวออกเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนทำการตัดเจียผ้าและเรซินส่วนเกินตรงบริเวณขอบชิ้นงานออกทั้งหมดได้เลยนะครับ ในการตัดเจียเริ่มต้นผมจะใช้เป็นใบตัดเพชรทำการตัดผ้าส่วนเกินออกให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการไล่ตัดผ้าส่วนเกินออกทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนใช้หัวกระดาษทรายใหญ่เบอร์แปดสิบทำการค่อยๆไล่เจียขอบชิ้นงานให้เรียบทั้งหมดได้เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับก็ให้เพื่อนๆค่อยๆไล่เจียขอบชิ้นงานให้เรียบทั้งหมดเลยนะครับแนะนำเพิ่มเติมนะครับเมื่อเพื่อนใช้หัวกระดาษทรายใหญ่ไล่เจียขอบชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นให้ใช้ตะไบแบนนะครับทำการไล่เก็บขอบชิ้นงานให้เรียบอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการตัดเจียขอบชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ตรงบริเวณขอบชิ้นงานนะครับได้เรียบเสมอกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนนำสเปรย์สีดำมาทำการพ่นลงบนชิ้นงานได้เลยนะครับ ในการพ่นสเปรย์สีดำนะครับเริ่มต้นก็ให้เพื่อนทำการพ่นไปที่บริเวณขอบชิ้นงานก่อนนะครับเพื่อทำการเก็บขอบชิ้นงานให้เป็นสีดำให้เรียบร้อยเมื่อพ่นตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ขึ้นไปพ่นตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการพ่นสเปรย์สีดำเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำการเช็คสีดำกันนะครับก็ตอนนี้นะครับสีดำแห้งสนิทเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการขัดกระดาษทรายปรับผิวชิ้นงานให้เรียบได้เลยนะครับ โดยให้เพื่อนๆใช้วิธีการขัดน้ำนะครับกระดาษทรายที่ใช้ขัดนะครับก็จะมีเบอร์หนึ่งร้อย สามร้อยยี่สิบ และก็เบอร์พันนะครับ ให้เพื่อนทำการไล่ขัดจากเบอร์หยาบไปเบอร์ละเอียดนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการไล่ขัดกระดาษทรายปรับผิวชิ้นงานให้เรียบเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นก็ให้นำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับและขั้นตอนสุดท้ายก็คือการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับ ในการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับก็ให้เพื่อนทำการพ่นสองรอบนะครับโดยรอบแรกนะครับให้เพื่อนทำการสาดบางๆไปก่อนแล้วก็ทำการทิ้งไว้สิบนาทีเมื่อครบสิบนาทีเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนทำการพ่นอัดเงารอบที่สองต่อได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนพ่นครบสองรอบเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นก็ทิ้งชิ้นงานอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับทิ้งให้แลกเกอร์แห้งสนิทนะครับ โอเคครับเมื่อแลกเกอร์แห้งสนิทก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานคาร์บอนเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางในการหุ้มฝาครอบโลโก้หน้าของ Giorno หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้นะครับ หรือเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังฝึกหุ้มคาร์บอนแท้อยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ